สลับกล้อง ปิดไมโคร เครื่องมือเลือก ปิดใช้กล้อง เปิดใช้การ เครื่องมืออื่น เสร็จสิ้น ไลฟ์สด สิบหก วินาที ขณะนี้มีผู้ชมอยู่ศูนย์คน Top Fan ขอต้อนรับสู่แชท คุณและปฏิตัวเลือกการ เครื่องมือของผู้แชร์ปุ่มสลับกล้อง ปิดไมโครโฟน เครื่องมือเลือก ปิดใช้กล้อง เปิดใช้การรีทัช เครื่องมืออื่น ๆ ปุ่ม เสร็จสิ้น ปุ่ม เครื่องมืออื่น เปิดใช้การ ปิดใช้กล้อง เครื่องมือเลือก ปิดไมโครโฟน สลับกล้อง แชร์ ปุ่ม Bottom Sheet Handle การลาก แชร์กับผู้ชมของคุณ ฟีดข่าว ปุ่ม ไลน์ ปุ่ม Facebook Messenger ปุ่ม สาม จาก แปด การแตะสอง YouTube แชร์ ปุ่มปัด ตัวเลือกการ เครื่องมือของผู้สร้างสรรค์แชร์ กล้องหลัง ปิดไมโคร เครื่องมือเลือก ปิดใช้ เปิดใช้การเครื่องมืออื่น เสร็จสิ้น ไลฟ์สด หนึ่ง นาทีและ หก วินาที ขณะนี้มีผู้ชมอยู่ศูนย์คนและมีการกดชอบศูนย์ครั้ง
เอาละครับวันนี้เราก็มานั่งไลฟ์สดกันนะครับ เรามาสูบบุหรี่กันดีกว่าไหมครับมาเออเมื่อก่อนมันเชิญได้เนาะ
ขอต้อนรับสู่แชทสด คุณและปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ ขอต้อนรับสู่แชทสดอย่าลืมรัก คุณและปฏิบัติ ตัวเลือกการ เครื่องมือของผู้แชร์ ปุ่ม กล้องหลัง ปิดไมโครโฟน เครื่องมือเลือก ปิดใช้กล้อง ปุ่ม เปิดใช้การรีทัช ปุ่ม ปิดใช้การรีทัช ปุ่ม แน่ใจไหมว่าตอบ YouTube ไลฟ์สดหนึ่งนาที YouTube ไลฟ์สดหนึ่งนาทีขณะนี้ Top Fan